สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง BoatZaman Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพา ไปสอยอุปกรณ์ในการถ่ายทำชิ้นใหม่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือ ที่ได้คอมเมนต์มาก็คือประมาณว่าเสียงผมพูดอาจจะเบาไปนิดนึงเวลาถ่ายทำในช่วงคลิปแรกๆก็เลยผมเลยต้องการจะแก้ไขและปรับปรุงในเรื่องเสียงก็เลยวันนี้จะพาไป ซื้อไมโครโฟน ตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ ก็เห็นเป็นราคาโปรโมชั่นลดราคาอยู่จาก 7,900 เหลือ 5,900
I watched that.
มาดูกันว่าเราจะไปซื้อกันที่ไหน ติดตามชมครับได้เวลาของเราแล้ว ไปเลย let's go ตอนนี้นะครับเราก็ ถึงแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปทางเส้นลาดพร้าวแล้วครับ ต่อไปเราต้องมาลุยกันว่า รถจะติดไหม เพราะว่าจากตรงนี้ไปถึงปลายทางเนี่ยก็ประมาณ 10 กิโลเองครับ แต่ต้องดูว่ารถติดหรือเปล่า ถ้ารถติดก็นานหน่อย ต้องใช้เวลาในการเดินทางเหมือนเดิมครับผม เราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนนี้ติดไฟเขียวแล้วนะครับผมไปแล้วครับ ได้เวลาเส้นลาดพร้าวกันแล้ว ตอนนี้นะครับเราอยู่เส้นลาดพร้าวเหมือนเดิม เพิ่งยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งทางเลยรถติดแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย แต่ไม่เป็นไรวันนี้มีเวลาทั้งวันครับผม จัดไป ตอนนี้นะครับเราก็รอเวลากลับรถครับผมเพื่อที่จะถึงที่เราจะไปวันนี้ก็คือห้างนะครับห้างที่เราจะมาซื้อใหม่นั่นเอง ก็ เดี๋ยวเวลาเดินทางจากปากทางมาเนี่ย ก็เกือบ1 ชั่วโมงอะ รถติดถนนไม่ดีรถเมล์เสียอย่างนี้โอ้โห เหนื่อยเลยเหมือนขับไปราชบุรีครับตอนนี้ โอ้ยนี่มาแค่ลาดพร้าวแถวบางกะปิเนี่ยครับผมยังใช้เวลาขนาดนี้เลย รอสงสัยคงถ้าเกิดทำไฟฟ้าเสร็จแล้วก็คงทางคงจะดีขึ้นแล้วก็คงจะขับง่ายขึ้นกว่านี้ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วเหลือแค่กลับรถข้างหน้าเนี้ยติดไฟแดงอยู่กลับรถไม่ได้ เนี่ยครับติดไฟแดงแยกนี้ กลับรถ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงทางเข้าหน้าห้าง วันนี้ผมเดินทางถึงก็ใช้เวลานิดนึง แต่เรามาเช้าไง ที่จอดรถก็หาไม่ยาก ได้เวลาเป็น จัดกันแล้ว ไปครับผมตามกันมาเลย ก่อนอื่นต้องปิดแมสแล้วก็สแกน QR code หรือว่าลงชื่อนะครับผมเพื่อความ ให้ความร่วมมือกับทางรถห้างเขาครับ วันนี้นะครับ เราก็ไปจัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไมค์ Wireless ไร้สายครับผม วันนี้ก็เสียตังค์ไปก็หวังว่าที่ลงทุนไปจะทำให้คุณภาพคลิปผมที่ผลิตออกมานั้นดีขึ้น ก็วันนี้เราก็ต้องฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BoatZaman Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.